อู้ lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิว ไอ ดี ตอนที่ สองร้อยแปดสิบสาม ของเกม Genshin Impact นะ หลังจากหลังๆเนี่ยมีแต่ขิง ไอ ดี ไม่มี ไอ ดี ปกติธรรมดามาเลยนะ วันนี้เราก็ได้มาแล้วกับ ไอ ดี นะของคุณไทยแท้นะ บอกว่าอยากให้รีวิว ไอ ดี นี้ซึ่งเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างใหม่เลยไม่ได้มีตัวเยอะเหมือนกับ ไอ ดี ก่อนหน้านี้ในช่วงที่ผ่านมานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็มาดูว่าจะมีอะไรบ้างและเราจะสามารถแนะนำให้กับคุณไทยแท้อย่างไรได้บ้างนะครับ มาถึงนี้ก็มี Hu Tao เซียงหลิง ฟิชเชอร์จงหลีนะ อันนี้ เอ อาร์ ห้าสิบห้า เอง ยังไม่ได้ หกสิบ ด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจมีใครอยู่ที่ เอ อาร์ โซนนี้ไหมก็อยากจะซาวเสียงท่านผู้ชมด้วยนะ มีใครที่แบบเพิ่งเล่นในช่วงปีนี้หรือเล่นมาแล้วเนี่ย เอ อาร์ ยังไม่ตัน ปั้นตัวยังไม่ได้เยอะมาก ยังไม่ได้อยู่ในข่ายขิง ไอ ดี เนี่ย ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ อยากซาวเสียงประชากรว่าอยู่ในกลุ่มไหนกันของเกมนี้นั่นเองนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดู ไอ ดี นี้กันเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง ก็เช่นเคยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มามาดูกันว่ามีตัวเยอะไหมนะ ผมดูที่ character ก่อนแล้วกัน ไม่น่าจะเยอะมากนะเนี่ย โอ้โห ตัว ห้า ดาวมีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวเท่านั้นเองนะ ถ้าไม่นับตัวหลุด rate นะครับ ซึ่งแน่นอนตัวหลุด rate ก็มีทุก ไอ ดี นะ มาดูว่า ไอ ดี นี้จะปั้นไปทางไหนดี อ่า เริ่มจาก Hu Tao กันแล้วกันนะ ดูเหมือนเป็นตัวแรกที่เวล เก้าสิบ ปั้นไว้เยอะสุดเลย ไอ ดี นี้ก็มีเวล เก้าสิบ ประมาณหนึ่งนะ แต่มีตัวปริศนาคือ Kaveh โอ้ เล่นเล่นทีมทีมรูมก็ได้นะเนี่ย เออ น่าสนใจเว้ย มาดู Hu Tao ก่อน ดากอนเบนขัดสองนะ ดูซิมีหอกอื่นอีกไหม โห อาวุธยังน้อยมากอยู่เลยอะโห ไอดีนี้ใหม่มากเลยเนี่ย เอ่อ artifact เป็น เป็นสี่ไฟ เฮ้ย มีเซตไฟด้วยว่ะ crit rate ยี่สิบหก crit damage สอง crit damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ เพราะฉันก็เปลี่ยนหมวกได้ แต่ว่าถ้าเป็นไอดีแบบนี้เนี่ยผมยังไม่แนะนำให้แบบมานั่งคิดอะไรพวกเนี้ยนะ ไม่ใช่เวลาจะปรับ artifact แต่ว่าน่าต้องไปปั้นตัวอื่นก่อนดีกว่า ยังมีตัวใส่ของสี่ดาวอยู่เลย แต่อย่างน้อยใน Hu Tao ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้การได้นั่นเอง แล้วก็เล่นคู่กับซิงชิวตัวนี้นะ ซิงชิวถือ Sacrificial เวล หกสิบ หรอ ขัดสอง Artifact เป็น Brave Heart กับ Berserker โอ้ ซี สอง เดี๋ยวผมน่าจะต้องเรียงให้ว่าแนะนำฟาร์ม Artifact ดันไหนดีอ่ะ ดูจาก ไอ ดี นี้นะ ต้องต้องเรียงตัวที่แนะนำให้ปั้นก่อนแล้วค่อยแนะนำว่าฟาร์ม Artifact ดันไหนดี แต่ว่าซิงชิวนี่เป็นหนึ่งในตัวที่ติดอันดับต้นๆแน่นอน เพราะว่าคือมันเป็นตัวอวย Hu Tao ซึ่งเป็นตัวอันดับหนึ่งใน ไอ ดี นี้ไง ขอไล่ดูแป๊บมีตัวไหนน่าปั้นอีก ชิโนบุนี่ก็แอบน่าปั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวนะ Kaveh มาเล่นกับตี้บลูมีตัวไม้ตัวอื่นไหมมีทินารี มีคอนเล่ไหม เออคอนเล่น่าจะมีนะมันแจกฟรีนะนี่คอนเล่เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยชิโนบุชิโนบุคอนเล่ซิงชิวเดี๋ยวนะชิโนบุคอนเล่ซิงชิวแล้วก็มีตัวน้ำหรือตัวไม้อายาโตะชิโนบุคอนเล่ซิงชิวอายาโตะจะได้ตี้ hyper hyper bloom ที่ดูโหดๆมาตี้หนึ่งซึ่งซึ่งน่าสนใจมากสำหรับ ไอ ดี แบบนี้นะ อันนี้ผมกำลังแบบมองหาตี้ budget ให้นะ อ่ะมี Hu Tao แล้วหนึ่งมาดูเซียงหลิงต่อเออเซียงหลิงถือเคตินครอสเปียอันนี้แนะนำผมแนะนำไปตกปลาหา The Cash มาด้วยนะอันนี้เป็นอะไรที่แบบโอเคมันใช้เวลาแหละแต่ว่าถ้าอยากจะให้เซียงหลิงโหดๆเนี่ย The Cat ต้องมีเลย ไอ ดี แบบนี้นะ แล้วก็ Artifact เป็นสี่ Emblem เรียบร้อยแล้วนะครับ อี อาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งก็โอเคไม่ได้แย่มากถ้ามี The Cat มันก็จะเยอะกว่านี้นะแล้วก็ C หนึ่ง ด้วยเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องรีบเล่นเท่าไหร่พรสวรรค์ยังไม่ได้อัพเลยอัพเวลเก้าสิบตัวที่ยังไม่ได้อัพพรสวรรค์นี่ก็จะเป็นการใช้สมุนเวลเยอะไปนิดนึงนะอันนี้ก็ต้องระวังนะสำหรับ ไอ ดี ใหม่ๆนะ ก็คือถ้ายังอัพพรสวรรค์ตามมาไม่ได้แนะนำให้ทิ้งไว้แปดสิบก่อนนะครับอัพเก้าสิบก็ต่อเมื่อทุกอย่างเต็มแล้วทั้งหมดแบบไม่มีอะไรที่เหลือแล้วค่อยอัพเวลเก้าสิบ เวลเก้าสิบนี้ไว้ที่หลังเลยสำหรับตัวละครส่วนใหญ่ของเกมนี้นะครับเอ่อฟิชเชอร์หกสิบถือ Slingshot เอ่อธนูก็ยังไม่ค่อยมีธนูอะไรเยอะนะฟิชเชอร์ ไอ ดี นี้ก็ อูแต่ ซี ห้า เลยว่ะ มันน่าปั้นของ ซี ห้า นี่แหละฟิชเชอร์ ไอ ดี เนี่ยเอามาเป็นตัวแปะไฟฟ้าก็ได้แต่ผมว่าชิโนบุน่าปั้นกว่านี้นึงเพราะดูแล้วไม่ไม่ค่อยมีตัวฮิวเหมือนกันมองไปไม่ค่อยเห็นตัวฮิว มีจงหลีว่าเก้าสิบเนี่ยเป็น the แบกเลยผมคิดว่าไอดีแบบเนี้ยจงหลีคือ the แบกเลยเออจงหลีเนี่ยแนะนำถือ Black Tassel ไปเลยอ่ะถืออยู่แล้วนะครับเลือด สองหมื่นห้าพัน artifact ตัวนี้เซตอะไรก็ได้นะยังไม่ต้องมีเซตอะไรก็ได้คือ คือถ้าเป็นผมผมจะคัดเลยว่าชิ้นไหนเป็น เอช พี อ่ะแล้วก็ยัดไปเลยนะอย่างเงี้ยหมวกไหนมีหมวก เอช พี ไหมเออยังไม่มีนะยังไม่มีไม่เป็นไร ก็ใส่หมวกสีดาวก่อนเออมีนี่นี่ไง เนี่ยผมผมจะอัพหมวกพวกเนี้ยยัดจงหลีไปก่อนเลยนะจะยังไม่ต้องอัพเต็มก็ได้อัพหมวกสิบห้า สิบหก ก็คือใช้สิ่งเท่าที่มีไปก่อนเนี่ยเนี่ยนาฬิกา เอช พี เนี่ยก็ใส่จงหลีไปก็ได้นะไอ้พวกอะไรเขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์สองชิ้นเนี่ยไม่ไม่ต้องก็ได้นะไม่ไม่ซีเรียสนะไอ้ Retracing โบราณนี่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือถ้าเกิดสลับตัวเนี่ยเอฟเฟกต์นี้หายนะครับไม่สามารถบวกโล่ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะอันนี้สำหรับตัวเองเท่านั้นนะไอ้เซตเนี่ยเพราะฉะนั้นจงหลีก็เลยไม่ใช้กันเนาะเพราะฉะนั้นก็ปั้น เอช พี แบบเยอะไปเลยสี่ สาม สาม สี่หมื่นไปเลยสำหรับจงหลีนะ มีวันเดอร์เอาว่าเจอตัว the แบกตัวหนึ่งแล้วเจอตัวที่ดูเก่งที่สุดใน ไอ ดี เพราะมีอาวุธประจำตัวเลเวลเยอะสุดนะฮะ เวลเก้าสิบอาวุธห้าดาวเวลเก้าสิบเช่นกันและมีเซตประจำตัวด้วยแต่ยังฟาร์มไม่สุดนะ ยังเป็นสีม่วงอยู่บางอันเออแต่ ไอ ดี นี้โคตรไม่น่าฟาร์มเซตนี้เฮ้ยได้ว่ะได้นะว่ะ เดี๋ยวนะถ้าเกิดฟาร์มเซตนี้ต่อให้วันเดอร์เลอร์แล้วก็ได้อีกอันนึงมาเอาเอาให้ชิโนบุได้นะเออผมผมก็เลยคิดถึงความคุ้มค่าในการฟาร์มด้วยไงนึกออกไหมเออไม่อุ้ยมีอุ้ยมีนาฬิกาเซตนี้ติด อี เอ็ม เอาละสนุกละอุ้ยมีถ้วย อี เอ็ม ด้วยสีม่วงโอ้เขาเขาปั้นไปที่ Kaveh ซึ่งก็เข้าใจได้ Kaveh ก็ใช้เซตนี้ดีเหมือนกันฟาร์มเซตนี้ต่อได้นะฟาร์มเซตนี้ต่อได้เพื่อเพื่อหาของเพิ่มให้ให้วอนเดอร์เลอร์นะถ้าเกิดเรซินเหลือนะผมผมไม่แน่ใจว่าเหลือหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูให้ครบทั้ง ไอ ดี ก่อนแต่ตอนนี้มีแววแล้วมีแววแล้ววอนเดอร์เลอร์เนี่ยมีแววแล้วเล่นได้กับหลายตัวด้วยวอนเดอร์เลอร์ซิงชิวเบนเน็ตก็ได้ ไอ ดี เนี่ยไม่ไม่ต้องคิดอะไรมาก วันเนอร์ซิงชิลฟิชเชอร์เบนเน็ตเนี่ยตีรวมมิดอย่างเงี้ยผมว่าโหดจงหลีก็ได้เนี่ยวันเนอร์ซิงชิลจงหลีเบนเน็ตวันเนอร์ฟิชเชอร์เนี่ยผสมผสมพวกตัว sub ดี พี เอส เข้ามา แล้วก็ให้วันเนอร์ยืนตีไป ส่วน Kaveh เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวอวยนะไอดีนี้น่าจะเป็นไอดีอวยหนุ่ม เข้าใจว่าอวยนะถึงปั้นมานะเพราะว่าดูแล้วก็จริงก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นที่จะปั้น Kaveh เพราะว่า มันต้องเล่นตี้บลูมอะ แล้วก็เล่นตี้บลูมแบบไม่มีนิโลก็ feel เหมือนแบบอะไรดีอะกำลังคิดการเปรียบเทียบแต่ว่ามันมันไม่คุ้มที่จะเล่นขนาดนั้นนะคือมันมันต้องมีนิโลในการเล่นไง feel เหมือนจะเล่นตี้ที่ต้องอาศัยโล่แต่แต่ไม่มีจงหลีอะไรเงี้ยเหมือนอยากเล่นชาร์จยิงแต่ไม่มี Ganyu อะไรเงี้ยคือมันเหมือนกับไม่มีสิ่งสิ่งนั้นที่จะใช้อ่ะประมาณนั้นนะนะหวังหวังว่าจะเข้าใจแต่ไม่เป็นไรปั้นมาแล้วก็ดองไว้ได้ นะ เออถ้าอวยก็นานๆก็เอามาเล่นทีได้นะแต่ว่ามันก็ ไม่น่าจะแรงมากขนาดนั้นแต่อย่างน้อยมันก็บังคับระเบิดได้เนอะกด E บังคับมันเล่นระเบิดได้แต่ผมว่ายังยังไงมีนิโลก็สุดกว่าเยอะอ่ะซิงชิลถือ Sacrificial ซิงชิลนี่ก็เวลเต็มนะผมว่าไอดีนี้เอาจริงใช้สมุดเวลดันเยอะไปด้วยซ้ำผมว่าเวลเก้าสิบเยอะไปหน่อยดูจากลักษณะของไอดีนะมีดาบแซกอันนี้ขัดไปได้เลยนะขัดสามไปเลยดาบฟาโวอันนี้ก็ขัดได้เลยเหมือนกันโอเค ซิงชิวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นคู่ Hu Tao ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอดีนี้ซิงชิวได้ใช้แน่นอนนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี Ganyu ถือเฟวเนียส เอออันนี้น่าจะแนะนำให้เล่นสาย support มากกว่าแต่ก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะออกมาในตี้ไหนขอข้ามไปก่อนนะ ทินารีนี่ก็ยังไม่ค่อยมีธนูเล่นแบบคือมันก็มีแหละแบบแบบจับชายอะแต่ว่าธนูดีๆยังไม่มีเพราะฉะนั้นก็ก็วางไว้ก่อนได้นะคือไอดีแบบเนี้ยปั้นตัวตามอาวุธที่มีก็จะตอบโจทย์หรือปั้นตี้ที่ไม่ต้องใช้อาวุธอะทีนี้อายาโตะเนี่ยต้อง mention หน่อยเพราะว่า มันเป็นตัวอวยเขาไงอายาโตะมาหาแล้วค่ะนะฮะเดาว่าอาจจะเพิ่งได้มาตี้ไอแบบ อะไรอะตู้นี้เลยนี่ไง <laughs> เพิ่งได้มาไม่กี่วัน เพิ่งได้มาไม่กี่วันเลยนะอายาโตะตัวนี้นะตัวอวย คืออายาโตะเนี่ยใช้ได้นะดาบนี้ก็ใช้พอได้อยู่เพราะว่ามันก็บวกแท็บเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็เป็นดาบที่โอเค แล้วก็ตี้ที่ผมแนะนำอ่ะผมว่าตี้นั้นดีมากเพราะว่ามันมันไม่ต้องปั้นเยอะก็แรงได้อายาโตะซิงชิวชิโนบุแล้วก็ แล้วก็อะไรวะคอเล่คอเล่เอามาแปะไม้นะ คือโอเคตัวที่ผมพูดมาเนี่ยยังไม่ได้ปั้นเลยสักตัวแต่ว่า มันไม่ได้ต้องอาศัยอะไรเยอะในการปั้นนอกจากไปเดินเก็บเห็ดอ่ะผมว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการปั้นของ ไอ ดี เนี่ยคือไปเดินเก็บของมากกว่าแต่ถ้ามีมีของมี ไอ ดี เพื่อนให้เข้าอะไรเงี้ยเก็บของพวกนี้ก็ไม่ได้ยากเหมือนกันเพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่ตี้ที่ผมพูดไปไม่ต้องใช้อาวุธจริงจังสักตัวแบบคอเล่ก็เอาฟาโวมายัดชิโนบุนี่ก็ใช้เป็นตัวเอลสติงก็ได้ดาบ craft มีไหมอ่ะยังยังไม่ได้ craft มาก็ก็ใช้ดาบ craft ก็ได้นะดาบ craft มอน stat ธรรมดานะ แล้วก็เอาเซตของ Kaveh เอามายัดได้เลยก็คือจะเล่นได้เลยนะเล่นชิโนบุเลยอันนี้ผมค่อนข้างค่อนข้างแนะนำตี้ตี้ที่พูดไปเนี่ยมากๆนะเมื่อดูจากตัวแต่ละตัวแล้วเนี่ยมันเป็นตี้ที่ดูเก่งเก่งสุดแล้วนะคิราลานี่ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งไหมเดี๋ยวนะแต่ก็เฉยๆนะผมว่าคอนเล่ก็ดูจะตอบโจทย์เพราะว่ามันมีชิโนบุฮิวอยู่แล้วไง มีเลล่า จีน ฟารุซัน ฟารุซันเนี่ยมัน ซี ศูนย์ ก็เลยยังไม่แนะนำเท่าไหร่ จริงๆถ้าฟารุซัน ซี หก คือปั้นมาเล่นกับวอนเดอร์ได้ แต่ว่า ซี ศูนย์ ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่อันดับหนึ่งที่แนะนำให้ปั้นคือซิงชิวนะถ้าเรียงลำดับนะอันดับหนึ่งคือซิงชิว อันดับที่สองคือ ยังไม่ใช่อายาโตะแต่เป็น แต่เป็นชิโนบุก่อน แล้วก็คอนเล่ แล้วก็อายาโตะ แล้วก็ค่อยมาเพิ่มเติมให้วอนเดอร์ก็ได้ เอาเอาเรซินไปลงกับอย่างอื่นที่ไม่ใช่ relic ก่อน เอาไปลงกับเลเวล เอาไปลงกับบอสก่อนนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าถ้านี่เป็น ไอ ดี ผมเนี่ยผมผมจะปั้นตัวเรียงลำดับประมาณประมาณนั้นเลย เพราะผมรู้สึกมันจะทำให้ ไอ ดี เก่งขึ้นเยอะมาก เคลียร์คอนเทนต์ได้มากขึ้น คือทุกวันนี้มันเคลียร์ได้อยู่แล้วระดับหนึ่งนะจากวอนเดอร์เวลเต็มจาก Hu Tao เวลเต็มเนี่ยเพราะมันเคลียร์ได้ระดับหนึ่งแล้ว เจอมอนท่าน้ำนี่สบายๆ เจอพวกสลามเมืองน้ำนี่สบาย วอนเดอร์นี่ก็ก็โหดอยู่เล่นกับจงหลีสองคนก็ได้ แล้วก็ทีนี้มันเหมือนเพิ่มอาวุธมากกว่า เพิ่มอาวุธอีกอีกอีกทีมหนึ่งให้กับ ไอ ดี นี้นะ โดยที่ Hyper Bloom นั่นเองนะ อ่ะโอเค เราแนะนำตัวที่น่าปั้นไปเบื้องต้นแล้ว เรามาเช็ค stat ตัวที่จะเล่นดีกว่านะเผื่อเราต้องไปฟาร์ม
I created another universe and did parody.
บอสหรือฟาร์มดัน artifact จะได้ เร็วๆ นั่นเองนะ Hu Tao นี่เราเช็คไปยังวะ อ๋อเช็คไปแล้วนะ Hu Tao นะยี่หกร้อยเจ็ดสิบนะ เซียงหลิงเนี่ย สิบสองหกสิบแปดร้อยสิบเจ็ดเดี๋ยวนะเซียงหลิงเป็นตัวหนึ่งที่น่าประเทศกว่านี้ฮะแต่ว่าเขาไม่มีหอกอะไรเลยนะเนี่ยความยากลำบากคือไม่มีแม้แต่ฟาวเนียสเลย อันนี้ก็พอได้มั้งหลังจากหลังจาก skill ถ้าโดนศัตรูเสียพลังงานแต่ว่าได้พลังงานคืนมาโอเคได้พลังงานนิดเดียวเองอะได้พลังงาน เก้า หน่วย หก หน่วย แล้วก็ทำให้กูบ้าได้ขึ้นนะฮะ Artifact เป็นนาฬิกา Energy Recharge โอเค หัวเป็นหัวเทปเปอร์เซ็นต์นะ Artifact ยังน้อยมากๆเลยนะ ไอ ดี นี้นะกำลังคิดว่าฟาร์มดัน emblem จะคุ้มกว่าหรือฟาร์มดันอันนี้แล้วก็แล้วก็เอาเศษเกลือมาแลก emblem จะคุ้มกว่า แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะอาจจะฟาร์มดันอันนี้นะ เพราะผมรู้สึกว่ามันได้ สอง ต่อเลยอะฟาร์มดันเนี่ยผมได้อาจจะได้อัปเกรดวอนเดอร์อาจจะได้อัปเกรดไอตัวสาย Hyperbloom อะได้อัปเกรดเซตเซตที่อยู่กับ Kaveh นะฮะอ่าได้ได้อัปเกรดเซตนี้ด้วยนะถึงแม้จะมีนาฬิกา อี เอ็ม ก็ตามนะก็คือได้อัปเกรดมีโอกาสได้อัปเกรดสองอันเลย แล้วก็เอาเศษเศษเกลือสีทองอะเอามาแลกเซต emblem นะ ผมน่าจะแลกเซต emblem เยอะเลยแหละ ส่วน Hu Tao เนี่ยเป็นเป็นตัวละครที่ artifact ดีที่สุดใน ไอ ดี นะ ก็ว่าได้นะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเรามาลองฟาร์มดัน artifact กันดีกว่า เอาจริง ไอ ดี นี้เนี่ยยังไม่ต้องฟาร์ม artifact ต่อก็ได้ ฟาร์มตัวไอ้บอสก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อเป็นคอนเทนต์ด้วยนะ ต้องลงซะหน่อยนะฮะอามา โอเค มาดูกันว่าเราจะฟาร์มดันนี้ได้รวดเร็วขนาดไหนนะ เออดันนี้มันเหมือนอวยอวยวันเดอร์นะ เพราะฉะนั้นเราเอาเอา Hu Tao เล่นสลับกับวันเดอร์เลยได้ไหมวะ Hu Tao จงหลีฟิชเชลแล้วก็วันเดอร์
Are you sure it has to be me?
อ่า หรือจริงเซียงหลิงก็ได้นะเนี่ย
Fine. Let's get this over with.
อ่ะลองอันนี้ดีกว่า ดูเป็นแบบ national นิดๆดี ลองอันนี้ วันเนอร์เป็นตัวหลักแล้วก็มี sup สองตัว แต่ว่าเซียงหลิงไม่น่าจะรีพลังงานทันนะตี้แบบนี้นะ ปกติเซียงหลิงมันต้องเล่นสองไฟอ่ะ ต้องมีเบนเน็ตด้วยอะไรเงี้ย แต่มีจงหลีอยู่ก็ไม่น่าตายนะ ข้อดีมากๆของไอดีนี้คือมีจงหลีนะ น่าจะทำให้การฟาร์มพวกบอสกับพวกดันพวกเนี้ยง่ายขึ้นเยอะเลย มามา เตะน้ำสองฮิต เปิด ตรงนี้อ่ามา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฟาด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 นี่นี่ นี่นี่โอ้ย ไม่เร็วมากแต่พอได้อยู่นะสนุกดีนะ เออไม่เร็วมากแต่พอได้เอาใหม่เอาใหม่ นี่ เสียงหลิงมาหน่อยดิเสียงหลิงนี่เปิดใส่เลยพวกตัวท่าน้ำทั้งหลาย เจอเสียงหลิงหน่อยนี่วันนั้นเริ่มมาป๊าบป๊าบชาตินี่ ไม่แรงมากเนอะเนี่ยไม่แปลก artifact มันยังไม่ค่อยมีอะไรไง ป๊าบถ้าเป็น Hu Tao จะแรงกว่านี้ปะ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าปรับ artifact ให้วันเดอร์ยังไงได้อีกนะดูเหมือนตัวนี้เป็นตัวความหวัง เพราะอะไรเพราะเพราะมันเป็นตัวอวยในการฟาร์มตอนนี้ด้วยถ้าเอา Hu Tao มาจะลำบากเพราะมันมีตัวธาตุไฟอยู่อ่ะ อาจจะตีไม่ได้นะ มันจะลำบากมากขึ้น เนี่ยเอาซิงชิวมาเอาดาบน้ำไปลงใส่สลามน้ำหมดเลยนะเสียดายมากเลย อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ปั๊บ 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 เฮ้ยเดี๋ยวซิงชิวแบบคล่องอยู่นะซิงคล่องอยู่นะ นี่นี่เอาเอาไปแดงนี่แน่นี่ตัวนี้โดนทุกธาตุอัดมันอัดมันเออ พลังงานหมดกดเบิร์ดเปี้ยงเข้าไปโอ้โดนอีกตัวด้วยคุ้มคุ้ม กดต่อนี่กดต่อ โอ้ยโดนตีต้องเปิดโล่นี่ หวานลุยหวานหวานลุยหวานหวานสู้เขาโอ้โหหวานตีเบาจังหวาน หวานมีระฆังไม่ใช่เหรอหวาน หวานหวานเอาหน่อยหวาน โอ้โหหวาน หวานตีเบานะหวาน เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้ว หวานหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวนะเอาดาบน้ำมาช่วยดีกว่า เอาดาบน้ำมาช่วยอ่ะ หวานลุยหวาน เออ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 เฮ้ยมันอยู่ เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ยมันอยู่นี่มีธนูดอกย่อย โอเคใช้ได้ <laughs> ถึงแม้จะนานไปนิดนึงก็ตามสำหรับผมนะ โอเคเอาไม่มีคอนเทนต์เลซินด้วย อ่ามามาดูซิว่า lakoi ฟาร์มให้ได้เลยมาได้หัวเลือดมานะฮะโอ้โหน่าเกลียดจัดๆมาผมว่าเรามาปรับผมว่ามันเบาไปหน่อยปะวะอาวุธเวลเต็มด้วยอ่ะอ่าเจอแล้วหัวเวลเก้าเอง เอ่อ crit rate สามสาม crit rate ร้อยสี่เจ็ดต้องทำอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ อายนี่เพิ่งเวลห้าเอง โอ้เอาวันนี้ก่อนเลยนะ ไปฟาร์มวันนี้ให้ได้ไหม เอาไม่ได้อีกวันนี้ไม่ใช่วัน <laughs> ไม่ใช่วันฟาร์มให้ไม่ได้นี่ด่วนเลยอันนี้ด่วนเลยอันนี้น่าจะช่วยได้เยอะเลยเอานี้ก่อน แล้วก็ artifact เนี่ยโอเคขนนกเต็มแล้วถ้วยเวลสิบสี่เองอะถ้วยสี่ดาวอืม โอ้ my god นี่ไงผมก็ว่าแล้วมันเบาแปลกๆนาฬิกา เอช พี นอกเซตคืออะไร เปลี่ยนด่วน ขออนุญาตยึดยึดนาฬิกา Hu Tao เปลี่ยนแค่ชิ้นเดียวนั่นแหละผมว่าน่าจะแรงขึ้นแล้วมาผมขอไปอัดเรซินอัดเม็ดแป๊บเดียวผมขอฟาร์มสองอันรอบนี้มาอีกรอบหนึ่งไป โอ้โหโดนบักด้วยนาฬิกา เอช พี มาดูกันว่าการเปลี่ยนนาฬิกานั้นจะสร้างความแตกต่างขนาดไหนนะแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่ารอบนี้เนี่ยต้องเร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะทีมเดิมทุกอย่างนะเปลี่ยนแค่นาฬิกาชิ้นเดียวนะฮะ <laughs> ที่เหลือเป็นตัวแปรควบคุม อ้าวไป ปึ๊บเขาให้ เอาล่ะอันนี้เหมือนจะเป็นตัวธาตุแล้วเนี่ยตัวธาตุไฟ แต่ว่ามีตัวน้ำอยู่นั้นกดไปเลยแต่เซียงหลิงนี่เบาหวิวอยู่นะเซียงหลิงยังเบาหวิวอยู่ เนี่ยโอ้โหใครบอกไม่แรงขึ้นเนี่ยหืมหืมสลามตัวนี้แป๊บเดียวตายนะแป๊บเดียวตายนะ เมื่อกี้ตีอย่างนานนี่เบิร์ดอัดไป แรงขึ้นเยอะมากผมใช้คำว่าเยอะมากเลยดีกว่าผมผมให้คำว่ามากด้วยเลยเนี่ย คือแบบรู้สึกได้เลยอะรู้สึกได้ทันทีอะ นี่รู้สึกได้ไหมล่ะเห็นไหม มั่นใจว่าคนดูก็รู้สึกได้เหมือนกัน ใครอยากเทียบลอง replay เทียบได้แต่มันเร็วต่างกันเยอะเนี่ยผมเจอสามตัวแล้ว อ่ามากดนี่ด้วยเร่งเร่งอ่าเร่ง อ่า combo ไปเลย combo ไปเลยแบบนี้เลย แบบนี้เลยอ้าวอุกกาบาตให้ด้วยอ่ะถึงแม้ไม่คนกดก็ตามนี่มาป๊าบป๊าบป๊าบ ชาตีซะหน่อย นี่ชาตีซะหน่อยเอามาใกล้หมดเบิร์ดเปี้ยง หวย นี่เตะน้ำอีกทีเบิร์ด อ่าเปิดโล่ใหม่หน่อยนี่เอาหวานลุยหวาน เนี่ยเร็วขึ้นเห็นปะเร็วขึ้นอย่างชัดเจนครับทุกคน เพียงแค่เราเอาโดนแข็งว่ะโดนแข็ง เอาเลยกูบ้ามา เตะน้ำสองที มา เอามากดทุกอย่างไปเลยไป นี่นี่นี่ นี่ เหยียบไปเลยครับผม นะ เร็วขึ้นนาทีหนึ่งนะผมว่าเร็วขึ้นแบบอย่างน้อยครึ่งนาทีอ่ะ เอามา มาดูกันความเร็วแบบนี้ต้องได้ของดีแล้ว ขอหมวกคิเลนให้วันเดอร์เลอร์ตัวนี้หน่อยเถอะ หรือไม่ก็ถ้วย damage ลม โอ้ มันออกอีกเซตหนึ่งหมดเลยวะเฮ้ยแต่ได้ดอกไม้ อี เอ็ม มาผมล็อกให้ โอ้ยน่าเกลียดจัดแต่ดีนะเราใช้ได้สองเซตไงอะอันนั้นก็ไว้ให้ชิโนบุในอนาคตนะครับผมก็ประมาณนี้นะไอดีนี้ผมว่าโอเคเลยนะเป็นไอดีที่แบบกำลังพัฒนาอย่างดีเยี่ยมนะแล้วเนี่ยตัวความหวังเลยนะพี่หวานเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับไอดีนี้นะจากที่ได้มาเมื่อกี้นะก็ทำตี้นี้ให้เก่งก่อนก็ได้นะก่อนที่จะไปปั้นตี้ใหม่นะเพราะว่าตี้นี้ยังไม่สุดนะ คือให้เลือกเลยถ้าอยากฟาร์มตี้ใหม่ก็ไปฟาร์มของอัพเวลไอตัวที่พูดไปชิโนบุเนี่ยแนะนำอย่างยิ่งเลยเพราะตัวฮิวไอดีนี้เนี่ยมีแค่เบนเน็ตด้วยเพราะฉะนั้นชิโนบุได้เล่นแน่นอนนะครับผม แล้วก็ถ้ายังไม่ได้รีบอยากปั้นตัวใหม่เนี่ยแนะนำให้เอาตัวเก่าเนี่ยเอา artifact เนี่ย ดันให้สุดก่อนเอาจริงเนี่ยฟาร์มดัน emblem ยังได้เลยใช้ตี้เดียวกันนี่แหละใช้แต่ถ้าฟาร์มดัน emblem เนี่ยใช้ Hu Tao ได้ด้วยนะครับไม่ต้องใช้วอนเนอร์เอา Hu Tao มาเสียบแทนสล็อตเนี่ยแล้วก็เป็นเซียงหลิงซิงชิวจงหลีก็ได้เช่นกันแล้วก็จะให้สองตัวเนี้ย artifact เต็มก่อนแล้วทีนี้มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วอย่าลืมอัพดาบนี้ด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากนะ ถ้าจะมีอาวุธชิ้นไหนที่ควรอัพเต็มก่อนตอนนี้เลยชิ้นแรกใน ไอ ดี เนี่ยก็คือชิ้นนี้แหละนะครับแซกแซกซอสขัดสองอันนี้แหละ และแนะนำขัดสามด้วยนะเอาจริงๆนะผมแนะนำขัดสามมากๆเลยเนี่ยทำ emblem ให้ซิงชิวตัวนี้เนี่ย ก็จะแรงขึ้นอีกแล้วก็วันเดอร์เลอร์ก็ถ้าได้ artifact มาเปลี่ยนก็จะแรงขึ้นอีกแต่จริงๆเปลี่ยนนาฬิกาก็แรงขึ้นแล้วแต่นาฬิกาเนี่ยมันแย่งกันใช้กับ Hu Tao อยู่ไงถูกไหม แปลว่าต้องมีนาฬิกา attack เปอร์เซ็นต์อันใหม่มาด้วยไม่งั้นเล่นพร้อมกันไม่ได้ ก็เนี่ยเนี่ยมันนอกเซตอยู่แล้วอะหาสักอันนึงอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็น่ามี crit damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยอันเนี้ย crit damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้ crit damage หกเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ก็เลือกได้เลยอันไหนก็ได้ถ้าอยากได้ crit rate ก็อันนี้ก็ยังได้เลยนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเอานาฬิกา attack เปอร์เซ็นต์มาเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ฟาร์มอัพเป็นสีทองให้หมดอันนี้เป็น choice หนึ่ง choice สองคือไปฟาร์มเซตใหม่เอ้ยไปไปฟาร์มของอัพตัวใหม่ก่อนแต่ในสุดท้ายเนี่ยก็ต้องวนกลับมาฟาร์ม artifact เซตนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ฟาร์มไปได้เลยนะ ก็เป็นสรุปคำแนะนำของ ไอ ดี นี้นะแล้วก็พี่อายาโตะเนี่ยก็ปั้นเพิ่มได้นะแต่ว่าอยากให้ปั้นตัวอื่นก่อนอยากให้ปั้นพวกเนี่ยวันเดอร์เลอร์ซิงชิวอะไรพวกนี้ก่อนแล้วก็ชิโนบุก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาที่อายาโตะเพื่อเติมเต็มตี้ Hyperbloom นั่นเอง นะครับผมก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาวันเดอร์เลอร์เล่นไปก่อนได้วันเดอร์เลอร์เนี่ยเป็นตัวยืนได้ก็คือมันจะมีซิงชิวชิโนบุ ซิงชิวชิโนบุคอเล่วันเดอร์เลอร์อย่างเงี้ยก็เป็นตี้แบบกึ่งๆไปไปก่อนได้นั่นเองนะครับ โอเคก็สนุกมากนะไอดีนี้นะไม่ได้เจอไอดีแบบนี้มานานแล้วส่วนใหญ่เจอแต่ขิงก็ได้ได้ใช้สมองบ้างในการแนะนำว่าปั้นยังไงดี <laughs> นะก็ขอบคุณอีกทีหนึ่งสำหรับเจ้าของไอดีนะครับแล้วก็ใครอยากได้รีวิวดีแบบนี้เนี่ยตอนนี้มีช่องทางเดียวก็คือสมัครสมาชิกช่องระดับเกลือเสริมไอโอดีนขึ้นไปนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็ลอง inbox มาในเพจ Facebook lakoi Play ดูก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะใครมีอะไรอยากแนะนำเจ้าของไอดีเพิ่มก็พิมพ์มาได้ในคอมเมนต์เต็มที่เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย